สวัสดีค่ะ พบกับเราเช่นเคยนะคะ กับช่อง N BIKE CHARAN วันนี้เหมือนเดิมค่ะ N BIKE CHARAN เรามีรถบ้านสวยๆ มานำเสนออีกแล้วนะคะ แต่วันนี้พิเศษกว่านะ วันนี้พิเศษกว่า วันนี้เรามาเป็นแพ็คคู่นะคะ และ นอกจากจะมาแพ็คคู่แล้ว เดี๋ยววันนี้แม่ค้าก็จะมีคู่มาช่วยแพ็ค เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวแม่ค้าก็จะมีคู่มาช่วยแบบรีวิวเจ้าสองคันนี้นะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเราจะให้ พี่ไผ่ N Bike มาช่วยแนะนำเจ้าสองคันนี้นะคะ เชิญพบกับพี่ไผ่ N Bike จ้าโอเคค่ะ
สิงกันขอสิงเข้าไปก่อน
คือพี่ไผ่นะ ที่เราให้มารีวิวเจ้าตัว R เนี่ย คือพี่ไผ่เขา ขี่รุ่นนี้อยู่แล้ว แล้วเขาจะสามารถที่จะแบบว่าแนะนำลูกค้าได้แบบเฮ้ย
อ่า อ่า
ตัว R นี่ต้องเขาเลยนะคะโอเค
อ่า
พี่ไผ่คันนี้
ก็ไม่ขนาดนั้นนะฮะ
หนูแดงป่ะคันนี้เรียกว่าหนูแดงป่ะ
คันนี้ไม่ได้เรียกว่าหนูแดงนะครับผมจริงๆหนูแดงอ่ะเป็นชื่อรถของผมเองแต่เจ้าคันนี้ก็เป็น CBR 650R สีแดงนะครับผม
ค่ะ
คันนี้นะครับเรามาของแต่งกันเลยดีกว่า
ได้
นะฮะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะ มาไล่ของแต่งกันเลยได้จ้ะเดี๋ยวพี่เดือนจะถือกล้องให้พี่ไผ่คอยแนะนำ
ครับ โอเคครับ
ของแต่งคันนี้แม่งล้นมากเต็ม
โอเคเริ่มจากข้างหน้าเลยนะครับผมเป็นชิวหน้านะครับนี่ชิวหน้าแต่งตรงรุ่นครับ อุดกระจกปีรัญญานะครับผมอุดกระจกปีรัญญา ถัดมาครับกาดหม้อน้ำครับผมข้างล่างH2C นะครับผมกาดหม้อน้ำ H2C ครับ
คือมันอยู่คู่กันนะ พี่เดือนก็เลยเข้าลำบาก พี่เดือนก็เลยเข้าลำบากนะคะ
นี่นะฮะ
มา ไล่ไป
ไล่ต่อมาเลยครับผมการรอยฝาถังนะครับ การรอยฝาถัง เลื่อนลงมาเป็น หุ้มถังคาร์บอนครับ
โอ้ย
การพวกเข็มกลัดซิปเสื้อกระดุมไปโดนถังเป็นรอยนะครับผมคาร์บอนถัดมาเลื้อยมาข้างหลังเป็นตูดมดนะครับ
เฮ้ยหล่อ
ครับผมตูดมดนี่สามารถถอดออกได้นะฮะแล้วก็ใส่เบาะเดิมได้เวลาแบบว่าขับออกไปข้างนอกคนเดียวส่วนใหญ่แม่บ้านจะนิยมให้พ่อบ้านใส่ไปด้วยนะครับผมจะได้ไม่มีคนมาซ้อนได้นะครับ
จริงเหรอ
ใช่
พี่เดือนขี่ได้นะเอาจริง
<laughs> เลื่อนมาอีกนิดนึงนะครับผมการล้ม
นะ
นี่การล้มครับผมเวลาล้มแปะล้มอะไรเล็กๆน้อยๆมันก็จะไม่โดนเครื่องยนต์นะครับ
อุ้ยแต่คันนี้มัน
กริบมากเลยใส่ปริ้งเลย
เนาะ
ครับผมเลื่อนต่อมาเป็น SC Project นะครับ
ไว้ท่อ
ท่อ SC Project
SC นี่แบบว่า
ลั่นแน่นอนครับผม
เดี๋
ลั่นแน่นอน
ยวค่อยไปฟังเดี๋ยวค่อยไปฟัง
ไม่ต้องสืบเลย
จ้ะ
ถัดมาฝั่งซ้ายก็เช่นเดียวกันครับผมมีการล้ม ท้ายสั้นครับผม นี่นะครับเป็นท้ายสั้นนะครับ
ท้ายสั้น ไฟเลี้ยวเดี๋ยวเราโชว์
โดยประมาณ
วิบวับวิบวับไฟเลี้ยว
เนี่ยพี่เดือนเปิดไฟเลี้ยวโชว์นะครับ ไฟก็จะเป็นไฟเดิมศูนย์นะครับผมสว่างจ้าแน่นอน ไม่แยงตาครับ โดยรวมประมาณนี้
โอเค คันนี้สีเดิมโรงงานนะคะ ไมล์เท่าไหร่คันนี้ไมล์เท่าไหร่พี่ไผ่
นะครับผม
มาดูไมล์
ไมล์คันนี้อยู่ที่ 27,000 นะครับ วิ่งไปแค่ 27,000 รถมือเดียว ครับผม เรามาดูคันต่อไปกันเลย มาดูคันต่อไปคันนี้นะครับผม
โอเค มา แพ็คคู่เราก็เพิ่งเคยรีวิวเนาะแพ็คคู่มันก็เลยแบบว่าตะกุกตะกักนิดนึง มาจ้ะ
ครับผม
มาจ้ะคันนี้ก็เป็นปี19ใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมเป็นปี 19 เช่นเดียวกันเลยครับ
โอ้ยดำแดง นี่ถ้าสมมุติว่าเป็นเพื่อนกันนะคือแบบว่า มาเลยมาเลยออกรถคู่กันเลยดำแดงเนาะ
หล่อมาก ใช่หล่อมากบอกเลย
หล่อเข้ม
ครับผมผมลืมไปครับเจ้าคันสีแดงนะฮะคันนี้ยางครับผม รู้สึกว่าจะเป็น Continental นะครับ ครับผมตัวนี้เป็นยาง
คอนติ
Conti นะครับผมยอดนิยมเนื้อนุ่มๆเลยนะฮะ
ถ้าพี่ไผ่เห็นคอนติพี่ไผ่ก็ชอบเอาไปเทนะ
ใช่เพราะว่า
เพราะว่าเขามั่นใจมากอะไอ้ยี่ห้อนี้
ใช่คอนติเขาเคลมมาเลยว่าไม่ต้องวอร์มยางเยอะเราก็สามารถพลิกโค้งเล่นโค้งได้สบายมากเลยครับผมนะฮะถัดมาคันสีดำครับผม
โอเคค่ะคันนี้ปี2019เหมือนกัน
ใช่ 2019 เช่นเดียวกันนะครับผมชิวหน้า ต้องมีเลย
พี่ไผ่ไปเลย
สำหรับรถสปอร์ตชิวหน้านะครับผมถัดมาครับผมปลอกแฮนด์โดมิโนนะครับจับแล้วสบายมือมากผมลองมาแล้วนิ่มมือจริง
อ่า
มาทางขวาครับผม
แหม ผมลองมาแล้วนิ่มมือจริง
นิ่มจริงนิ่มจริง
พี่ไผ่ไม่ได้ติดใจตรงความนิ่มมือหรอก พี่ไผ่น่าจะติดใจตรงความแรงมันแน่ๆเลย
นิ่ม นุ่มนิ่มมันนุ่มนิ่มมากนะฮะ นี่ครับผมประกับโดมิโนนะครับของแท้นะครับผม off run ก็จะเป็นแบบสวิชครับถัดมาครับผมเป็นการรอยถังคาร์บอนเช่นเดียวกันครับ แล้วก็การรอยฝาถังครับผม ครับผม ลงมาด้านข้างนะครับด้านข้างก็จะเป็น
ดูดิ
ครอบกันแคร้ง
ดูดิ
ใช่กันแคร้งแบบ
ของอะไรคะตัวนี้
หนาพิเศษ
ฟากี้เหรอ
ใช่ครับผมจะเป็นฟากี้หรือฟาเกียเฟกี้ได้หมดแล้วแต่คนจะเรียกนะครับผม
เออ โหทั้งชุดเลยอ่ะดูดิ
ทั้งชุด
ชุดเกียร์ยงทั้งชุด
นี่รู้สึกว่าจะเป็นเฮ้ยของเดิมเขาจะเป็นครอบสเตอร์หน้าแต่เนี้ยเป็นของแต่ง นะครับเกียร์โยงนะครับผมเกียร์โยงก็น่าจะเฟกี้เช่นเดียวกันนะฮะเกียร์โยงเฟกี้เช่นเดียวกันหล่อๆเลยนุ่มๆนะครับ
ใช่ครับ
นี่ครับผมเป็นพักเท้าหลังของคนซ้อนนะครับทำสีดำดุเลยครับผมเนียนไม่มีลอกนะครับ
โอ้ย
powder coat ไม่มีร่องหรือร่อนนะครับผม
ดู โซ่สเตอร์คันนี้ดิ
นั่นถัดมาครับ
โคตรอยากรู้เลยว่าเขาวิ่งไปเท่าไหร่
ใช่ไหมมันยังเหลือเยอะอยู่เลยใช่ไหมพี่
เออ เฮ้ยแล้วพี่ไผ่แล้วยางแบบนี้มันเขาเรียกยางอะไรคะ
อันนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นก็คือยาง Pirelli Rosso 2ครับผมแต่ว่าคันนี้เนี่ยพอดีอันนี้เป็น Corsa ด้วยนะครับไม่ใช่ Rosso 2 ธรรมดาครับเป็น Corsa ราคาจะสูงกว่า
อืม
2 ธรรมดานะครับ ที่มันเป็นอย่างนี้เนี่ยสาเหตุก็เพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขาเป็นอารมณ์ประมาณว่าครูฝึกในสนาม
อ๋อ
ในสนามแข่งที่พลิกโค้งไปมา
อืม
ประมาณนั้นครับผม ยางมันก็จะเป็นขุยๆติดกับก็คือเป็นแท็กของถนนในสนามแข่งที่ติดมาด้วย
อ๋อตัวเนี้ยเหรอ
ใช่ครับผม
เออเราก็นึกว่า
มันก็เลยจะเป็นรูปแบบนี้ ใช่ เกียร์โย
แบบว่ามันถลอกปอกเปิกที่แท้มันไม่ใช่นะคะ
<laughs> คันนี้ก็ท่อ SC เช่นเดียวกันนะครับผม SC Project ลั่นๆเลยครับ โซ่สเตือเหลือเต็มๆเรามาดูเลขไมล์กันดีกว่าว่า
<laughs> โคตรอยากดูบอกเลยโคตรอยากดูเลขไมล์เห็นสภาพแล้วแบบเออ
ใช่ ใช่ว่าเลขไมล์วิ่งไปเท่าไหร่ใช่ พี่เดือนครับผมเลขไมล์ครับปั๊บ
เท่าไหร่วะ เฮ้ย
บอกแล้ว
เลขไมล์เท่าไหร่ 5,800
สดแท้แน่นอนครับผม
5,800
ส่วนเจ้าคันนี้ก็จะเลขไมล์เยอะกว่านี้นิดนึงแต่ว่าสภาพตรงๆเลยไม่หนีกันเท่าไหร่เลยเพราะว่าเจ้าของทั้งคู่นี่คือดูแลดีมากนะครับผม
อืม อ่ะแน่นอน ค่ะ
ต่อไปเป็นช่วงฟังคลิปเสียง เราจะเบิ้ล2คันพร้อมกันเลยไหมหรือว่าทีละคันพอ
ต้องทีละคัน
ข้างบ้านเขาจะว่าไหม
เออถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราน่าจะแบบว่าโดนจรณีไล่หนีแน่ๆเลย
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเราให้ฟังคันไหนก่อนคันนี้ก่อนแล้วกันเนาะคันสีดำนะคะ
ได้ครับ โอเค
แม่ค้าไม่เอาลงจากสแตนนะ เสียงแม่ค้าคือน่าจะไม่ค่อยสบายอ่ะพี่ไผ่
โอเคนะครับผมเรามาฟังคลิปเสียงกันนะครับ
จ้า
ไฟผ่าบากนะครับผม แตร
แต่
แตรแต่งด้วยนี่ ประมาณนี้ครับขออนุญาตเบิ้ลนะครับผม อุ้ยโคตรเดือด นี่นะฮะ ประมาณนี้ครับ
โอ้ ย คันนี้เนาะ
ลั่นลั่นจริงๆ
ที่สุดอะแล้วเครื่องแบบว่านิ่งไหมพี่ไผ่เครื่องแบบเรียบเลยนะ
นิ่งก็คือประกับเวลาบิดแตะนิดเดียวก็บึ้นบึ้นเลย
อืมอืมใช่ใช่ใช่
ขออนุญาตสตาร์ทนะครับผม
อ่ะ
ไฟพามาครับแตร นี่ถ้าแตรเดิมจะเป็นเสียงประมาณนี้นะครับ
อ่า อ่า
นี่ก็แจ๋วพอกันเลย
โอ้โห
ประมาณนี้
งามงาม บอกเลยว่าไม่ต่างกัน <laughs> เนาะ
ใช่ HC Project อะพี่ท่อลั่นๆวัยรุ่นชอบ
สตาร์ ทขึ้นมานี่คือแบบว่าเฮ้ยเสียงของท่อนี่แบบว่าเป๊ะ เสียงเดียวกันเลย
เหมือนกันเลย
เออ
ประมาณนี้ครับผมสี่สูบเรียงเสียงหวานคู่กับท่อกระป๋องก็จะประมาณนี้นะครับ
ดุ
ขั้นตอนต่อไปช่วงต่อไปเรามาฟังราคากัน
โอเค ใครอยากได้ ใครอยากได้เป็นเจ้าของอยากมีคนจับจองนะคะโอเค สำหรับเจ้าสองคันนี้เราเปิดราคาให้ราคาเดียวกันไหม ราคาเดียวกันไหม
ราคาซื้อสดราคาเดียวกันครับผม
โอเคถ้างั้นราคาซื้อสดเราเปิดราคาให้นะคะเงินสดนะคะ 229,000 บาทเฮ้ยสดๆจบไปเลยแล้วสภาพนี้นะ บอกเลยว่าหาได้ยาก
ใช่
ไม่ก็น้อยอ่ะ
ได้ไปคือไม่เสียใจแน่นอนไม่เสียดายแน่นอนเพราะว่า สดมาก
โอเคค่ะสำหรับท่านไหนที่ต้องการจะจัดไฟแนนซ์นะคะทางร้านเราให้ออกรถนะคะใช้เงินออกรถเพียงคันไอ้น้องดำคันนู้นนะคะ
ไม่น้อย
ไม่น้อยเราให้เงินออกรถเพียง
อ่า
29,000 บาทนะคะของตะวันออกลิสซิ่งเนาะ
อ่า
ส่วนเจ้าหนูแดงเราเรียกหนูแดงหนูแดงของพี่ไผ่ <laughs> หนูแดงนะคะคันนี้เราใช้เงินออกรถเพียง
ใช่ครับผม
24,000 บาทนะคะราคาก็จะต่างกันอยู่นะสำหรับ
ใช่ ใช่ครับผม
ดูจากว่าเราไม่คันนู้นใช้งานมาน้อยส่วนคันนี้ก็จะเยอะนิดนึงเนาะแต่ว่าสภาพไม่ต่างกันนะคะ
อือฮึ อ่า ใช่ครับผม
อ่ะพี่ไผ่แล้วของกรุงศรีล่ะเราให้ราคาเท่าไหร่
ก็เมื่อกี้ของตะวันออกสองเจ้าของกรุงศรีก็
ออกรถ
คันนี้จะออกรถอยู่ที่39,000 39,000คันนี้ก็จะถูกลงมา
อือหือ
แบบเดียวกันก็คือ34,000ถูกต้องครับผม
ก็ 34,000 โอเค
คันนี้จะออกรถถูกกว่า
ส่วนตารางผ่อนนะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะทำไว้ให้ในคลิปเลยดีกว่าเนอะเพราะว่าถ้าบอกอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่าเยอะเยอะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวถ้ายังไงวันนี้มีพี่ไผ่มีอะไรจะฝากลูกค้าไหม
ไม่มีแล้วครับผมก็ ประมาณนี้ มีอะไรอีก
เปล่าพี่เดือนก็ไม่มีแล้วค่ะเดี๋ยวแม่ค้าก็จะเตรียมจัดแจงวันนี้เดี๋ยวเราจะมีไปส่งรถนะคะค่ะถ้ายังไงก็ฝากอะไรคะ
<laughs> กดไลค์ครับผมกดแชร์กด Subscribe ครับผม
ถูกต้องค่ะ
สงสัยหรือว่าต้องการจะถามสอบถามข้อมูลอะไรเนี่ยทักมาได้ตลอดเลยครับยินดีบริการ 24 ชั่วโมงครับผม
ถูกต้องค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราทางเราด้วยนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนโอเคครับผม
ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ